กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม คือวันนี้อาจจะเสียงกล้องนิดหน่อยนะ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้อยู่บ้านนะ เราอยู่ที่ทำงานนะครับ โอเค เริ่มด่านหนึ่งเลยนะ ครับ ทำไม <laughs> อะไรกันนี่ คือผมอยากจะบอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมที่กวางติงมากเลยนะครับ แล้วก็ปิดประตู มันทำอะไรเมื่อกี้ มันเรอหรือมันตดนะครับ ไปด่านต่อไปดีกว่าครับผม ฮะ ทำอะไร <laughs> แก้มัดเหรอ What the fuck ฮะ What the มันเป็นเขาเรียกว่า Troll face quest video memes นะครับ และคือไอ้มีมพวกนี้ผมไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วก็คนกิน งับ <laughs> ไม่ต้อง นะครับ เปิดเพลง เราเจอไก่ แล้วทำไม อะไรวะ มันต้องทำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมล่ะ เฮ้ยนี่ แล้วก็เปิดเพลงใช่ไหม นะครับแต่ต่อไปเลย นี่ อ้าวหลับแล้ว อะไรวะเนี่ย ช่างเป็นอะไรที่เข้าใจยากจริงๆเลยนะครับ <laughs> มันจะใช่อย่างที่ผมคิดหรือเปล่า <laughs> อ๋อทำยังไงให้แฟนสนใจอะไรใช่ไหมอ๋อ เอา <laughs> เฮ้ยได้อยู่นี่หว่า เฮ้ย ได้อยู่นะครับ เอาอะไร อ้าว กดเจอเลย แล้วเนี่ย มีมเหรอ อันนี้น่าจะเป็นมีมโนเกียนะครับ เอ้า แล้วมันอะไรแล้ว อ๋อปิดผ้าม่าน ฮะ <laughs> เป็นไปได้ มินิเกมด้วยว่ะ เอานี่เลย คืออะไร ไม่ใช่ อันนี้คืออะไร แมวกลัวอ้าว อ้าว ฮะ What the fuck มีด้วย อ่า อ้าว มีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกไหม ไม่มี <laughs> ก็ได้อยู่นะมันก็ได้อยู่นะ เออครับ เติมออกซิเจน ฮะ <laughs> แล้วต้องทำไง เออ อ้าวอะไร <laughs> อ๋อ อ๋อ งงครับคืออะไรวะ มันเป็นมีมนะแต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ คือ ฮะ ฮะ คืออะไร งง เอ้า แล้วผ่านเฉยเลยนะ อะ what the fuck ตกใจอะ แล้วมันต้องทำไงอะ เอ้า งงครับเอ้า อ๋อต้องกดแช่ อะอะไรวะเนี่ยอ๋อเราน่าจะต้องขัดความสุขของเขาแล้วนะครับ อะไรวะเนี่ย อะไรกดมั่ว ฮะ ฮะ ฮะเดี๋ยวเอาใหม่ทีนี้ มันคืออะไร มันคืออะไรสองคนนี้ อะไรวะงงมากเลยนะครับ ฮะผ่าน <laughs> ผ่านเฉยนะครับโอเค ไป ไม่ได้ผ่านแบบงงๆเลยเนี่ย ทำอะไรนะ ปลดล็อกด้วยอ๋อมันต้องเล่นมินิเกมป่ะ น่าจะใช่นะครับอันนี้ ต้องอย่าให้เขาจับได้ว่าเราตดนะครับ ได้กินแล้ว สำหรับคนที่กำลังกินข้าวอยู่นะครับขออภัยด้วยนะครับ ขุดเหมืองดีกว่าน่าจะง่ายสุดแล้วนะครับ วัด ฮะ คืออะไรเอาไหม เมื่อกี้เราจบเกมเลยใช่ไหมดูได้ดี วัด เฮ้ยเราเหรียญเราพอนี่แล้วนี่หว่า อ่ะคือต้องหัน วิว มันดีอะไรหันซ้ายหันขวามีอะไรหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ นี่ผมว่าเราเจอ คนบางคนแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวเจอไก่ด้วย เฮ้ยเจอไก่อีกแล้ว อะไรทำอะไร What ผ่านด้วยนะ ประเด็นคือผ่านด้วยนะ <laughs> กำลังจะแบบมันทำยังไง อะไรเงี้ย หัวขยับได้ อ้าวลง ทำไม กลัวจนหัวหด กดแมวไม่ได้อะคืออะไร เอากดคนฮะ นะครับงงนะครับ งงแต่ก็ต้อง นี้ ฮะ <laughs> เพราะว่า <laughs> ผมว่าใช่เลยอันนี้ <laughs> เออว่ะจริงด้วย เจอไก่ครับ นี่ทำเลย อ้าว What the fuck หรือว่า เราจะต้องเอาลงเบาๆกันนะ โอเคผมคิดถูก เอ้า เฮ้ยผมว่าผมเห็นอะไรสักอย่างว่ะครับทุกคน ผมว่าเห็นไอ้ดาวนี้ เฮ้ยจริงด้วยว่ะได้อยู่ อ่ะแล้วมันคือ งงครับ เอ้า What?
เฮ้ย ได้เฉยอ่ะ เจอไก่ เอ้ากำลังจะกดเอาอะไรเอาทำไมมัน อ๋อมันไม่ได้ลากขึ้นแต่ว่าเลื่อนดูก็ได้ ฮะ <laughs> ว่าจะ กดเลื่อนขึ้นเมื่อกี้พอว่าผมจะกดไอใช้เครื่องสำอางก็คือเลื่อนขึ้นใส่หน้าแต่ว่าบังเอิญมันเลื่อน ได้นะครับ มินิเกม เอ้า มือกดไม่โดนครับ ได้เงินมาเยอะ <laughs> เอา โอ้ย เกือบไม่รอด เอ้ากำลังจะผ่านอยู่แล้วอ่ะ ต้องใจเย็นครับ จะผ่านแล้ว <laughs> โอเค ไป ก็โอเคครับสำหรับ Troll Face Quest Video Memes ก็เอาไว้ เพียงเท่านี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็มาต่อกันใหม่นะวันหน้า ก็มีอีกน่าจะอีก part หนึ่งได้นะครับก็วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมเจอกันใหม่คลิปต่อไป